คุณดู ใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่ขนาดนี้ดูใหญ่กว่าตัวผมอ่ะ เป็นฝาบ้านได้เลยอ่ะคุณ โคตรเจ๋งอ่ะ แน่ตัดชั่วเอากลับบ้าน ระหว่างทางก่อนที่จะขึ้นไปบนแก่นมะกรูดนะครับเราก็จะเจอคาเฟ่ลุงจงลา เค เอ็น Cafe Farm เดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างในมันจะมีต้นไม้ห้าพระองค์ ดูบรรยากาศทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม มีต้น ต้นหมากอ่าต้นหมากไม่ได้พาลูกน้องมาด้วยนะพาลูกน้องมาด้วยเนี่ย เห็นไหมต้นหมากเนี่ย ลูกน้องเนี่ยน่าจะชอบหน้าดูแหละคงได้เคี้ยวหมากกันปากแดงนะ ต้นสูงแล้วก็หมากเพียบเลยจริงๆนะ เห็นไหมก็จะเป็นคาเฟ่ตรงนั้น จอดริมทางได้เลยครับก็จะมีที่นั่งเป็นคาเฟ่อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูต้นไม้ห้าพระองค์ข้างในกันนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย เห็นไหม ชัว มีลำธารด้วย เปล่า นั่นอะไรครับ ลำธาร เดี๋ยวเราลองไปแช่ลำธารกันดีกว่า น้ำใสเลย น้ำเย็นมากครับน้ำเย็นมาก เดินตามลำธารไปเลย เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไม้กันไปครับ เจอ เจอลูกหมาก อ๋อครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน
ถ้าดูผาแตกก็ลงไปถึงลานลางนะก็เลี้ยวทางซ้ายก็จะมีตลาดกิจ ไม้มีป้ายบอกหรอกตลาดกิจเหมือนของไทยนะ
ครับผม
พอเลี้ยวไปทางขวายังเก่าก็ ไปห้าพระองค์แล้วก็ไปน้ำแร่แล้วก็มาสบายยักษ์
ครับขอบคุณครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นทางเดินเข้ามา จริงๆคนแถวนี้เขาก็อัธยาศัยดีมากเลยนะ ขนาดไม่รู้จักกันเขาก็แนะนำที่ท่องเที่ยวก็บอกว่าถ้าเกิดตรงไปตรงนี้ แล้วเราเลี้ยวซ้ายเราจะเจอ ของแปลกประหลัดขิกประหลัดขิกยักษ์ว่างั้น แล้วก็เราก็จะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งก็จะไปเจอต้นไม้ห้าพระองค์แต่เราจะไปดูไอ้นี่ก่อน ศิวลึง เจ้าโลกประหลัดขิก ยักษ์ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยในนี้ด้วยโอ้โหร่มรื่นมากอะดูดิต้นไม้อะ ต้นไม้แบบ ใหญ่อะใหญ่อะ เทียบ อันนี้ น้ำแร่ สนะสปาน้ำแร่สปา เขาเขียนว่าน้ำแร่สปา โอ้โหดูนี่อ่ะ ต้นต้น ห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็มีลำธาร แบบดีอะครับอย่างดีอะ ว้าจม <laughs> จม ดูดูดูลำธารตรงนี้ก็เจ๋ง มันช่างธรรมชาติดีจังเลย ชอบ ชอบตรงที่ว่าน้ำน้ำค่อนข้างใสแล้วก็เย็นนะครับดีมากเลยอ๋อตรงนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าทางไปดูปลัดขิกยักษ์นะ เดี๋ยวนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างดีเลยครับเป็นไม้มงคลไม้โชคลาภเรื่องค้าขาย ขอให้ลูกร่ำรวยครับภายปีหกเก้าถ้าลูกหาเงินได้ถึงสามล้านนะเดี๋ยวลูกจะกลับมาแก้บนจะเอาสิ่งของมาถวาย
จะมาขอเมียที่อุทัยด้วย
แต่เรายังไม่เห็นแท่นบูชาปลัดขิกเลยนะ
มันไม่ใช่ตรงนี้จ้า เราต้องเดินไปตามทางนั่น
มา อ่าทีนี้เราก็จะเดิน จริงๆอยากเดินในลำธารมากเลย โอเคเดี๋ยวผมพาเดินเองดีกว่า เห็นไหม ทุกอย่างมันดีมากเลยนะลำธารนี่คุณเห็นไหมลำธาร อย่างสวยอ่ะถ้าเราเดินในลำธารนี่น้ำมันคือแบบเย็นอ่ะคุณเย็นมาก สุดยอดอ่ะรู้สึกเหมือนได้ผ่อนคลายจริงๆอ่ะเหมือนเวลาเรามาเที่ยวอ่ะเนี่ยดูขนาดต้นไม้ยังเป็นสีมงคลเลยเขียวพระอินทร์ แล้วเมื่อกี้ต้นที่ผมพาพาดูนะ สวยอ่ะ เป็นต้นไม้คิดดูอายุจะขนาดไหนอ่ะโตได้แบบนี้
เป็นประหลัดขีกไปตรงนี้
ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะช้าเดี๋ยวเราไปดูปลัดขิกกันดีกว่า เห็นไหมทางที่ไปมันก็มีมีสะพานเล็กๆให้เราต้องระวังเอามือจับก่อน ป๊าบ เดิน ระหว่างทางก็จะเจอลำธารแบบนี้ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ว่ายวนไปมาหน้าเอ็นดู ว่าแต่ปลัดขิกอยู่ไหนวะ ผมว่าเรามาผิดทางแล้ววะ คงไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ไปเดี๋ยวเราไปไปต่อ
แต่ป้ายลูกศรทำไมชี้มาทางนี้
ปิดคลิปอันนี้ก่อนเข้าเข้ามาสักสามร้อยเมตรครับก็จะเจอเห็นไหมป้ายน้ำแร่ อ่ะไปน้ำแร่กัน นี่หรือเปล่าน้ำแร่ มองเฟรอ
ธรรมชาติ
ขี้โคลนไม่ได้โอ้ยน้ำเย็นเย็น จริงๆกล้องผมมันสามารถจุ่มน้ำเข้าไปถ่ายข้างล่างได้เลยนะแต่ผมไม่อยากให้กล้องมันเปื้อน มันใสมาก
ทำเละซะงั้นน่ะ
โอ้เข้ามาข้างในก็จะเจอเห็นไหม ต้นไม้ข้างบนอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเป็นเขาลาดชันขึ้นไปนะเป็นเขาลาดชัน
เดี๋ยวเราจะไปเจอที่หุบป่า
น้ำแร่ก็ตรงไปทางนั้นอีก อันนี้ต้นไม้ห้าพระองค์ครับเป็นต้นไม้มงคลของพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านน่าจะตรัสรู้ ดูดิต้นไม้อะสูงมากอะคุณสุดลูกหูลูกตาเลยอะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เดี๋ยวอุ้ยเงินเงินเต็มเลย เราจะต้อง โอ้ยรู้สึกดีเหมือนกับรู้วิธีหาเงินเลย แล้วก็เงินก็เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคุณจะเห็นได้ว่าเงินเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเวลาเราเจอเงินอะไรแบบนี้เราไม่ควรเอาไปนะครับเพราะบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกับ เราเอาความโชคร้ายที่คนอื่นเขาโยนออกไป แต่ถ้าเราเอาเงินมาเราก็จะซื้อของกินได้แต่เราก็ไม่ควรเอา นี่ต้นไม้ใหญ่มากอ่ะคุณ ใหญ่เบิ้มนี่แค่รากนะเนี่ย โอ้โหสุดลูกหูลูกตา ธรรมชาติมันก็ดีอย่างเงี้ย อ่ะเราก็ไป แล้วดูต้นต้นไม้ที่ผมชอบมากอีกอันนึงแล้วผมตอนนี้ผมกำลังเพาะต้นอันนี้อยู่เพราะผมชอบมากคือบอนกระดานคุณดูดิ บอนกระดานยักษ์ บอนกระดานยักษ์เดี๋ยวคุณเทียบดูขนาดตัว ของบอนกระดานกับตัวผมแล้วกัน คุณดู ใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่ขนาดนี้ดูใหญ่กว่าตัวผมอ่ะ เป็นฝาบ้านได้เลยอ่ะคุณ โคตรเจ๋งอ่ะ แน่ตัดชั่วเอากลับบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวที่มันแบบสุดๆจริงๆอ่ะ นี่มันฝาบ้านชัดๆอ่ะไปต่อเดี๋ยวเราไปดูน้ำแร่กันต่อนะ ตื่นเต้นเป็นเด็กไปได้ เห็นไหมทางไป อุ้ย อ่ะเราจับให้มั่นครับนี่เนี่ยเดินเดินทางแบบ adventure ครับ เพื่อนๆช่วยดูคลิปให้มันครบล้านซับหน่อยนะครับเพื่อนๆให้มันได้สักล้านวิวเนี่ยเห็นไหมน้ำแร่ทางไปน้ำแร่คุณตามป้ายไปเลย นี่ก็ต้นไผ่ครับไม่มีอะไรในกอไผ่เหมือนเดิม คืออากาศดีมากอ่ะคุณมาในช่วงนี้แหละประมาณสักบ่ายสามนะ ในป่ามันไม่มีแดดหรอกแล้วก็อากาศมันก็จะพอดี เรายังไม่เจอน้ำแร่นะครับแต่เห็นป้ายก็มีป้ายเขาจะมีป้ายชี้ทางไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นโซนของป่าไผ่ ต้น ต้นหมาก ต้นหมาก โอ้นี่ก็จะเจอแบบภูเขาละ อ่ะเจอน้ำแร่ตรงไปอีก เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆเลย เวลาเราเห็นไม้ใหญ่เนี่ยมันทำให้จิตใจรู้สึกสงบแปลกๆนะคุณรู้สึกไหม ดูสิความอุดมสมบูรณ์เราจะเห็นว่ารากของต้นไม้เนี่ยแทงไปตามพื้น ไปเรื่อยๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันต้องดิ้นรนนะ แล้วถ้าอะไรถ้ามันจะมั่นคงมันก็ต้องมีรากฐานที่ดี ฮึจ้า เราก็มาเจอต้น เนี่ยเขาบอกว่าต้นเกล็ดสีทองแช่น้ำว่านอาบน้ำแร่ ว้า นี่น้ำว่าน เดี๋ยวผมจะลงไปแช่สักหน่อย เอาละวะ โหเย็นสดชื่นสิริมงคลสิริมงคล เงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลล้าน
เอาน้ำเอาน้ำปะหน้าแล้วหัว
อ่าเห็นไหม น้ำแร่น้ำว่าน เอาละเว้ยปีหน้าหาได้สามล้านแน่นอน ว้า เดี๋ยวเราเดินตรงกันมาครับนี่ป่าว่าน ตรงนี้เราก็ มีต้นมะละกอเกิดค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าต้นมะละกอนี่เหมือนกับ อายุไขเยอะแล้ว ได้แช่น้ำว่านแล้วครับทางไปค่อนข้างทุลักทุเลข้างหน้าน่าจะเป็นเป็นป่ามะละกอแล้ว เราจะต้องไปทางอื่นแล้วนะครับ โอเค จะเจอแต่มะละกอ เราก็เดินมาโอ้โหกอไผ่กอนี้ใหญ่มากอะ โอ้พอโดนเลยโซนน้ำแร่มานะตรงนี้จะรู้สึกแบบมีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชุ่มชื้นอ่ะ ค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ เหมาะสำหรับที่จะนั่งวิปัสสนากรรมฐานทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสผ่องแผ้ว บรรลุธรรมมีระบบทำให้รู้สึกว่าจะหาเงินได้มีระบบโผล่ขึ้นมาในหัวหาเงินครั้งหนึ่งได้เพิ่มเป็นพันล้านแสนล้าน รู้สึกอย่างนั้นเลย นี่คุณเห็นต้นไม้นี้ไหม
อันนี้เขาเป็นกีฬา กีฬา
เขาเขียนว่าต้นสบาย เป็นกีฬาห้าตีขี้เล่นลูกสนามอะไรวะ เล่นลูกสนาม ผมว่าเขาน่าจะเขียนว่าสปาแหละเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเขาสะกดคำว่าสปาผิดมาทีนึงแล้ว
นี่ไงเขาขึ้นไปตรงนั้นแล้วเขาเลือก เล่น เล่นตีคีไง
อ่ะลองดูครับ มันได้ด้วยเหรอโอ้ตอน <laughs>
ไอทีเลย
ไม่ไหวไม่ไหว เหมือนพญานาคเลย
โอ้สวยมากเลย
เขาน่าจะให้ขึ้นได้มั้งเพราะเขาบอกมันเป็นกีฬาเดี๋ยแต่เป็นเป็นรู้สึกว่าเนื้อไม้ไม่ได้แข็งแรงนะครับอยากปีนดีกว่าเดี๋ยวมันจะหักนะ ขอ ต้องขออภัยขอโทษ
มันเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ มันเลื้อยขึ้นไปอ่ะ
โอเค แล้วคุณดูต้นไม้เขาจะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมนี่คือรากโผล่จากดิน ตีดตีดตีด ถ้าดูจริงๆอ่ะมันจะคล้ายๆกับ พญานาค เห็นไหม แต่ผมไม่อยากพูดคำว่าพญานาคเลยผมว่ามันเหมือนกับเถาวัลย์ที่มาจากต่างดาวมากกว่า เนี่ยแหละครับ สวยอ่ะ เป็นธรรมชาติค่อนข้างมากเลย ดูเขาก็พันพันไปถึงนู่นเลยนะ ชู ก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ใหญ่อีก
เป็นวันนี้ที่กาแฟใช่ไหม
ใช่ ระหว่างในนี้เขาก็จะมีมีต้นกาแฟมีลูกกาแฟเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเคยเห็นลูกกาแฟไหม แต่อย่าจับเข้าปากนะกาแฟมันมีรสชาติ ฝาดและเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวจะท้องร่วงได้นะจ๊ะ เราก็เดินกันต่อ ตรงนี้ก็จะมีหินตามธรรมชาติแซมอยู่ มันมีความขลังนะเวลาเราเจอ หินธรรมชาติลูกใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีความขลังรู้สึกว่า มีมนต์สะกดอ่ะ เออต้น อยู่ปุ๊บ อืม เท่
<laughs>
ไอ้นี่อ่ะต้นมะละกอนี่น่าจะเป็น ฮอลแลนด์มั้งมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์แหละเพราะว่าลูกลูกเขาจะเป็นกลมๆ กลมซะส่วนใหญ่เลย อันนี้ก็
ดึงมา
ลูกกาแฟ
แล้วไอ้แบงค์มานะ
อ่าแล้วก็เดินต่อครับ เดินต่อกันเลยตรงนี้สังเกตได้ว่ามีคนเข้ามาบ่อยเพราะว่าพื้นจะสะอาดสะอ้าน สังเกตได้เลย เราก็จะกลับมาลำธารที่เดิม แต่เราไม่เห็นประหลัดขีกตามที่เขาบอกเลยนี่นะ เราก็จะกลับมาที่นี่แล้วอะเห็นไหม
แสดงว่ามันเป็นต้นตรงไหนว่าปลูกเนี่ย
ใช่ เราก็จะมาลำธารตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเดินลง ทวนกระแสน้ำลำธารขึ้นไป เพราะว่ามันรู้สึกเย็นดีเหมือนร่างกายได้พักผ่อนชุ่มฉ่ำ ปล่อยใจให้ว่างครับเวลาท่องเที่ยวขอให้สนุกขอให้ทุกคนมีความสุข เหนื่อยมาทั้งปีแล้วขอให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายซะบ้าง ก็ค่อยไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมในไหนคลิปนี้ผมก็ แค่นี้แหละ ยังไงมีโอกาสมาเที่ยวก็มาแวะดูนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุทัยทางขึ้น แก่นมะกรูด ระหว่างทางคุณจะเจอเองครับเป็นคาเฟ่อยู่ระหว่างทางเขาจะเขียนว่าปลูกเองคั่วเอง นั่นแหละจ้ะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย